จริงๆถ้าคุณกรรชัยอยู่อย่างเงี้ยตอนร้อง
เตรียมพบกับความสนุก เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้เหรอและเสียงหัวเราะ
หนูอยู่ข้างๆเสาไฟเลยค่ะวันนี้
เห็นว่ามั่นใจมาก
คิดไปคิดมาผมว่าผมอยากตกรอบแล้ว <laughs> เริ่มกลัว
เพราะจนเหลือเชื่อ
ไม่ว่าจะใคร
กับการประกวดร้องเพลงผ่านมือถือ
อยากมีชีวิตที่ไฟฟ้า
จะร้องหน้าบ้านในครัวหรือใต้เตียงเฮ้ยหลายคนนั้นโอ้โหถามหาคุณนัทนะฮะ
ในเรื่องที่ดีใช่ไหม
ถามหาว่ามันจะมาอีกวันไหน
ใช้คำว่ามันแล้วนะโอ้โห
ขอเพียงมีมือถือแล้วมาร้องเพลงให้เราฟังบ้างความรู้สึกกับการมาแข่งง่ายไหม
รู้สึกเหมือนเหมือนแบบโทรมาร้องเพลงให้ฟัง
พี่เป้วงเคลิมนะครับรับไปเลย หนึ่งพัน บาทง่ายเกิน
อย่างที่ผมบอกทุกคนเก่งร้องดี
แล้วเรามายิ้มมาร้องเพลงด้วยกันเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนะครับ
ได้แก่
Singing ลอง Test สอง มาแน่เพราะแม่บอกให้มา วันนี้มาประกวดร่วมร้องเพลง
ร่วมคืนเคงบรรเลงความสุขสันต์
พวกเราชาวปีนโต๊ะจะได้สนุกกัน
ทั้งโยกทั้งมันสุขสันต์วันสุนทรภู่เอ่ย
ขอสนับสนุนโดยคุณนั่นแหละครับ สนับสนุนเราหน่อยนะครับ